สวัสดีครับ ฝากช่องม่อนระเบิดว EP
ไม่รู้
โอ้ยบอกฟังเลย
มื้อนี้อ้ายเฮ็ดหยังสู่กินนี่อ้าย
กูนี่นึ่งไก่ดูมึงกิน
โอ้มาเบิ่งเด้อสาธิตนึ่งไก่สู่กินครับโอ้แก้ว ฝีมือสูต
ไอ้ม่อนมันชอบพูดแจ๋วนะ
อืม
แจ๋วอย่างเงี้ย
รในตำนาน
สูตรในตำนาน
สูตรสาวหนีผัวเลยเนี่ย
พี่ถ่ายอยู่พี่มาตัด
สูตรนี้ใครได้กินนี่ปลาผัวเลยแม่นบ่
ถ่ายไปก่อนเนี้ย
ปลาบัวเลย
สูตรปลาผัวเนาะ โอ
ปลาบัว้
แจ๋วแจ๋วไอ้สาธิต
ไปมึง
เชฟ อันนี้เขาเอื้อนว่าเป็นอะไรนะพี่โอเล่
เชฟ
เชฟใหญ่ไหมเขาเรียก
เชฟใหญ่เลยเนี่ยนี่เชฟใหญ่
เชฟใหญ่แห่งค่ายจอห์นนี่มิวสิก
พวกเราแค่ผู้ช่วยกุ๊กกุ๊กใหญ่ดีกว่า
ผมนี่เป็นผู้ช่วยครับเฮ็ดกับข้าวยามแลงอ้ายแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวสู่กินทุกมื้อ
เป็นผู้ช่วยกุ๊ก
กินนำกัน กินข้าวแล้วก็พัก
จวดเหล้าสักหน่อย
จักหน่อย จวดบัดนี้
ด้วย
ได้แบกเข้าห้อง
แม่กูเอาห้อง
ครับไอ้สาธิตก็โอ้ใจดีเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งซื้อกับข้าวมื้อหนึ่งเบิดบ่น้อย
บ่ถือก็ดี
ฮะ
บ่ถือก็ดี แหละ
อิหยังก็
บ่ถือก็ดีกิน เอาหนุ่มดีกิน เอามาอันไหนเอาหนุ่มดีกิน
ครับผมเดี๋ยวเงินเดือน YouTube ผมบอกผมสิพาอ้ายไปสี่
แจ๋ว
ไปบ่
แจ๋ว
<laughs> หุ้มบกบอกว่าได้เคยไปอยู่เด้
ผมมองยอจันละ
บ่ อยู่ไสโอ้ยหาวหาวหาว <laughs> เอาให้ซองเลยเนาะซองเลย
แจ๋ว
แก้วเลยเนาะ
น่ารักว่ะ
โอ้
นะ
ได้พี่ก็ สปอร์ครับเราเบียร์ดีบ่ให้ขาดจักเที่ยน้องนุ่งมาก็บ่มีเงินดอก อ้ายแล้วก็ซอย
ว่าเอามาหมดเป็นไหมนะ
มันไก่ เอาปิดไว้โอ้ก็เลยสิลืมเลยสิบ่ได้กิน ครับเดี๋ยว บ่ถูกใจเอาปิดเอง ครับก็อยู่กับ พี่อาร์มครับผมอาร์มนิรนามแต่เลิกเหล้ามานี่ก็หล่อขึ้นเพราะว่า
สวัสดีครับ ก็ซ้ำ
FC ก็เริ่มหลาย
กับคือเก่าแล้วครับผมก็บ่ได้รอบ่ได้หยังหรอกครับขอแค่ว่ามีความจริงใจก็พอ
แม่ แม่ นี่ เออ
ฝ่ามือมันก็คงบ่โดนหรอกครับ
นี่ครับผมแบบนี้ก็พี่โอเล่
สวัสดีครับ โอเล่ครับ ME2 ครับ
โอเล่สองแคล
โอเล่สองแคว พิษโลกสองแควครับ
พี่โลกสองแคล FC ก็ทักมาหาลาอยู่อยากได้เฟซพี่โอเล่
สายาเมืองพิษณุโลก
ก็หลายช่อง
เอาไปเลยครับไอสถาปกรณ์ผาทองครับ
ครับผมเอาแล้วของพี่อาร์มนี่มีเดี๋ยวคม FC บอกว่าทำไมพี่อาร์มไม่เปิดช่องสักที
อ๋อถ้าอยากจะให้เปิดช่อง YouTube นะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์ คลิปนี้ 1,000 ไลค์ครับผมถึงจะทำนะครับ
เออ
ถ้าครบ 1,000 ผมจะทำคลิป YouTube นะครับ
เออ
แต่ถ้ายังไม่ถึงก็ต้องรอต่อไปนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับเข้าใจนะครับ
เอาก็หยิบถ่ายจักหน่อยนะครับจังสิสุก
ครับรอกันครับอีกนิดนึง
รออีกนานอยู่ครับ
สุก
เอาเลยบ่ต้องรออ้ายเด้กินเลย
กินยังไง
เอาโต้งกินเลยเอาพากัน้ตักกินเลยใบ
โอ กับข้าวกับแล้วแล้วครับผมกินข้าวแลงนำกันครับผม
ผัดกะเพรากินเลยเอา ใส่ละจานของสาธิตล่ะ
บ่มีกัน
เรากินข้าวเหนียว
เอา
นี้
กินข้าวเหนียวเอาโจ๊กเอา เอาผัดกะเพรา
ใครจะกินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวอยู่บ่
เอาผัดกะเพรา
ขอบคุณครับอ้าย
เอาเฮ้ยผัดกะเพรา
นี่นะอะไรอ่ะมันซึ้งลูก
ครับผม โอ้ครับ
ลนๆอย่าซึ้งมา
แล้วแล้วครับกับข้าว
เอาอามเอาแอดนะ ฝีมือไอ้เอาโต้งอาม เอา เฮ้ยไม่เอาข้าวเหรอ
ครับ
ร้อยคุณตักไข่หมดหรือไง
นี่ครับนี่
แบ่ง
มากินข้าวน้อง
ครับ
อืม
บ่
แอบข้าวหน่อยมั้ย
มาครับกินข้าวนำกันคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับกินข้าวแลงนำกันเด้อ
ฮะ